ก็นั่งตั้งข้างๆไลฟ์อยู่มีอะไร
เอา <laughs> เฮ้ย
Remember,
เมื่อกี้ออกไป เห็นเจ็ตตัวเดียวนึกว่ามาคนเดียว
no one wants to die out
ไม่โผล่ไปอีกทีว่ามาเต็มเลยอะ
but you don't know.
เหลือจะเสื้อ
พันเลยเหรอวะ
ไม่โดนอะทำไงดีเนาะ
อืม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 
นี่ยิงไม่โดนหนักเลยทีนี้
พันเลย
อีกสักทีเพื่อความมั่นใจ
ห้าพันห้าเนี่ยนะ
เฮ้ยบีบี
อาจจะยัง อาจจะยัง อาจจะเอ เนี่ย
อืม
โอ้ยเยอะ
เยอะมาก เดี๋ยวมันมาจากบีอะ
โอ้ยเฮ้ย
เยอะ
Drop in a smoke.
หน้าใกล้อะดิถ้างั้นอะ
Stopping fire.
Spike planted.
โอ้ยเชี่ย <laughs> เจ็บ
No peeking.
Last player standing.
โอ้ยเชี่ย มันรู้ว่านี่โลอะ ที่เหลือไม่มีใครโลหรอกมั้งคิดว่าเออเออเออ วิ่งมาไกล ผมยิงไม่โดนนะคุณมาเช โล
Every fight is a lesson.
ไม่น่าจะเท่าไหร่เหรียญกว่ามาสิบ
โดนปะ เอาตายแน่ ไม่ใช่อ้า นีออนเข้าไปสี่เข้าสี่เข้าสี่เข้าสี่ ไม่ยิงไม่โดน
เข้าแล้วอ่ะ
<laughs> ระวังกระหลัด เอ้ย คม
One enemy remaining.
กระดาษตายกระดาษตาย
ไอ้
โอ้ยยิงไม่โดน
No peeking.
เอาว่ะวันแท็บเหรอหรือยังไง ไปไหนแล้ววะ
เอ
โคตรเร็วเลย ตัวเดียวเอง มันวิ่งไปหาเจมินาย โอเค
That's another dead one.
สวย
Last round in the half.
User credits.
ไม่โดนทำไมมันเข้าซีบ่อย ไม่เอาและไม่วัดและ รอดีกว่า ยิงไม่โดนอยู่ ออกไปตาย เยอะ เยอะ
Dropping a smoke.
เข้าซีบอก
เข้าเอ
โอเค มีออนอยู่นี่ แต่มีออฟด้วย
No peeking.
กันแหละ
อ๋อไม่โดน
ก็คมจังวะ
Found them.
อ๋อยังไม่โดนเลยครับ
Stopping fire.
ไม่ได้คม พอพลาดเลยครับ
Last player standing.
มีออนอยู่เนี่ย เฮ้ยยิงไม่โดน
Hi!
มันอยู่บีเหรอ
Nowhere to run!
Switching sides.
มีออนมาหลัง
Breathe. Then commit.
เตอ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 
ยิงไม่โดนเลย
อืมอืม
<laughs> ไม่ใช่อ๋อมีพาเข้าไซต์ไงวะเนี่ย คนพาเข้าไซต์ไม่ยิงไม่โดน <laughs> สวัสดีครับคุณเจมี่ ยิงไม่โดนเลย วันนี้ ไม่ได้เล่นวันเดียวยิงไม่โดนเลย <laughs> ใครอยู่นะไกล
วออีกสี่สิบวินะ ถึงจะมี
Ah.
โอ้ย
Enemy spotted. C.
อืมอืม
Scanning ahead. They are.
Spike down C.
<laughs> วิ่งยิงอ่ะ วิ่งกันเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้โห
<laughs> แต่ว่าแต่ว่ายิงไม่โดน โอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไร เก็บเอ็ดโชว์ค่ะ
Last player standing.
คุณเจมี่ เมื่อกี้คุณไม่เห็นหรอกคุณเจมี่
โอ้ยหลัง
ตลกว่ะแม่งวิ่ง ฝ่า
Match point.
You know,
ด้วยปืน
I could just outlive them. <laughs> Nah, bullets are quicker.
อย่างวิ่งอยู่เนี่ย อุ้ยไม่โดนอยู่วันนี้ พาเข้าใจไม่ได้ค่ะ
Find their weakness.
วิ่งสุดโหด ชิงโดนหรือเปล่า นี้ยิงไม่โดน
Scanning ahead.
For you.
ที่ปืนให้ท่อ
Drop in a smoke.
อ้า เจ็บ อยู่มันวาร์ปไปแล้วอะ
Wall raised.
เฮ้ยติดไม่หมด
Drop in a smoke.
อยู่ข้างบน
เฮ้ย
ในท่อมีคนมา
Spike planted.
ช็อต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 
หายละ ตรงนี้ก็มีคนเนี่ย เออรู้แล้ว
อือ
เอาตรงนี้ก่อนไหม
Standing.
โอ้ยเชื่อหลายทางเกิน โบรแฟงแต่ซ้ายมีคน ผมต้องทำยังไง
Defenders win.
ได้ไหม
Out of my way.
ดีคุณเจมี่ฝั่งนู้น